พาไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศคุณผู้ชมครับที่จังหวัดนนทบุรีก็มีบรรยากาศที่ธนาคารกรุงไทยเช่นเดียวกันเพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งนะครับคุณยายสาถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเพราะว่าความน้อยใจครับจะไปลงทะเบียนในโครงการนี่นะฮะแต่ว่าพอไปถึงที่ธนาคารแล้วเนี่ยโดนเจ้าหน้าที่ของธนาคารดุครับ
ต้องขอโทษนะ
ครับไม่เป็นไรครับคุณยาย
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรฮะ
ก็คือคุณเป็นความเข้าใจผิดกันเอง
ค่ะ
ผมก็ขอโทษคุณยายด้วยนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ
ไม่ได้ตั้งใจ
นี่เป็นบรรยากาศของผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาบางบัวทองพร้อมด้วยปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงครับเดินทางไปพบกับนางยุพาอำมาตย์หรือว่าคุณยายสาครับ ไปมอบกระเช้าเป็นการขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยนายสุชัยเนตรสวัสดิ์ผู้จัดการสาขาอาวุโสเนี่ยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเหตุเข้าใจผิดกันครับที่คุณยายถึงกับหลั่งน้ำตาเพราะว่าคุณยายน้อยใจไปที่ธนาคารแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยดุกลับมา ซึ่งตรงนี้ต้องขอโทษคุณยายด้วยที่อาจจะใช้เสียงดังไปบ้าง
อืม
อันนี้ทางผู้จัดการว่าอย่างนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอโทษคุณยายที่อาจจะใช้เสียงดังไปบ้างเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยตั้งแต่เปิดทำการมีประชาชนเดินทางมารอลงทะเบียนกันเป็นจำนวนมากทำให้สถานที่ของธนาคารบริการไม่เพียงพอครับหลายคนก็ตรงเข้าไปรุมถามกับเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำงานกันอยู่ทำให้เกิดความล่าช้าในขั้นตอนจึงจำเป็นต้องใช้เสียงดังใช้โทรโข่งออกมาประกาศให้ทุกคนได้เข้าใจในขั้นตอนต่างๆแล้วก็ให้รอเรียกตามหมายเลขลำดับคิว
อืม
ซึ่งหากว่าการบริการของธนาคารไม่ทันใจหรือว่าสื่อสารกันผิดพลาดทางผู้จัดการบอกว่าก็ต้องขออภัยคุณยายด้วยแต่ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะใช้อารมณ์ใดๆกับคุณยายทั้งสิ้น
ครับ
นี่ฮะ
อืม
หลังจากที่คุณยายเนี่ยให้ข้อมูลนะฮะคุณยายบอกว่าหลังจากที่ส่งหลานไปโรงเรียนเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยนะเพื่อไปลงทะเบียนแล้วก็ไปเนี่ยได้ลำดับหมายเลขได้คิวเนี่ยที่ 59 โดยในระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะรออยู่ยังไม่ได้กินข้าวนะฮะกินยามาคนก็เยอะแน่นมากคุณยายบอกหูตาก็ไม่ค่อยดีทำให้ได้ยินว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะให้เดินทางไปลงทะเบียนที่สาขาอื่นแทนคุณยายว่าอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตนเองเนี่ยเป็นคนแก่เดินทางก็ไม่สะดวก
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าขอกลับบ้านไปกินข้าวกินยาก่อน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกให้ตนเองเนี่ยกลับไปก่อนแล้วค่อยกลับมาอีกครั้งในช่วงบ่ายเลย ด้วยความที่ไม่เข้าใจระบบแล้วก็คุณยายบอกหิวข้าวมากก็เลยตัดสินใจเดินออกมาจากธนาคารพร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ แต่หลังจากที่ทางผู้จัดการเข้าไปชี้แจงและก็กล่าวขอโทษ คุณยายบอกว่าก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไรตนเองก็รู้สึกผิดที่ให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นจนทำให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยต้องเดือดร้อนไปด้วยทั้งที่เจ้าหน้าที่ธนาคารก็ทำทุกอย่างไปตามระบบของเขาครับ
ใครก็น้อยใจคนได้ฟังอ่ะ มีใครมั่งจะอยากฟังคำพูดเสียดสีที่ไม่ไพเราะเพราะหูอ่ะไม่มีใครหรอก
เขาพูดว่าไงบ้างคะ
โอ้โห ไล่เลยล่ะ เพราะแต่ที่จริงเขาก็ต้องไล่เพราะว่าโควิดใช่ไหม
อ๋อ
คนไปล้อมก็เต็มเลย
ตอนนี้ได้พูดคุยกันแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นอะไรเราฉันปล่อยวาง
ก็ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วย
ลงแล้วค่ะ
เออ
ทีนี้ถ้าเกิดย้อนไปดูนะคะช่วงเช้าเมื่อวานนี้ธนาคารกรุงไทยสาขาบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีมีชาวบ้านกว่า500คนเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืด
อืม
ก็เพื่อที่จะมารอเข้าคิวลงทะเบียนโครงการเราชนะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนี่แหละค่ะแล้วทันทีที่ประตูธนาคารเปิดชาวบ้านที่ยืนต่อคิวต่างก็พากันยื่นเอกสารหลักฐานบรรยากาศเป็นไปด้วยความโกลาหล จากนั้นเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ตะโกนด้วยเสียงดังว่ารับได้เพียง100คนเท่านั้นก็เลยทำให้ชาวบ้านจำนวนมากเนี่ยผิดหวังบางคนก็ไม่พอใจอีกทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไว้สำหรับลงทะเบียนเราชนะ ก็แฮงคือเครื่อง
ครับ
ครับ
ค้าง
อืม
ไม่สามารถให้บริการได้อีก ยายสาเนี่ยก็เป็นท่านหนึ่งที่มาลงทะเบียนแล้วก็มาบอกทั้งน้ำตากับผู้สื่อข่าวนะคะว่ารู้สึกน้อยใจมากเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการเนี่ยดุมาก
อืม
แต่สุดท้ายยายสาก็ลงทะเบียนได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะธนาคารบอกว่าลงได้ตอนบ่ายโมง
ครับ
ครับ
อ๋อ
เคสของยายสาเนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยตอนบ่ายโมง
ครับ อันนี้ยายมายายได้ประมาณสัก50กว่าๆใช่ไหมฮะบัตรคิวใช่ไหม 59
59 คิวที่ 59